สวัสดีครับ พบกับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ โอ้ ไม่เสร็จเลย นี่ โอ้ เนื้อที่เกือบ 3 ไร่อะ นู่น ฝั่งโน้นนี่ โอ้ เยอะครับ พอหน้าเว้ยเว้ย พอดักกรอยบ้าน พอหน้านี้พยายามดักกรอยบ้าน รู้สึกกัดมุก ไม่ใช่ตัดง่ายด้วยนะ เจ้าเหลืองของเราก็ตัดไอ้ตัวคีบออกแล้ว เพราะว่าเราใส่ตัวคีบไป เวลาคีบไปคีบมานี่แขนร้าวเลย ขุดตอขุดอะไรปุ๊บ มันมีรอยเชื่อมแล้วมันร้าวง่ายครับ เฮ้ย นู่นน่ะ ไอ้มันผมไม่หาจวนเลย จวนตู้เราดูเมีย โห ขยะวันนี้นี่เกือบ 30 เที่ยวแล้ว วันก่อนนี่ 20 กว่าเที่ยว โอ้โห วันนี้นี่เกือบ 30 เที่ยวแล้ว อันนี้เที่ยวที่ 28 เหลืออีกประมาณ 4-5 เที่ยวอีก เออ นั่นแหละ เออ ดึงเองมาอีกเที่ยวเดียวเนอะ เทเสร็จมาอีกหนึ่งเที่ยวเนาะ ฮะ เหลือแล้ว โอ้ ทำไงไม่เสร็จเนาะอะไร ฮะ เอาเป็นหลังนี้ เออ แล้วแต่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำของไอ้นู่นก่อน เอารถดำไปด้วย ไป ไป เป็นอันว่าสรุปง่ายๆ สู้ไปก็ไม่เสร็จ เอาไว้วันหลังก่อน ไป อาจารย์เบาเป่าลมก่อน โอ้ ฝุ่นเต็มนี่เลย ฝุ่นเต็มกรองเลย เอ้ย เต็มแผงเลย ลมก็หมดอีก ก็ฝากกดติดตามนะครับ